กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุโคนมาพอกับสาวใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ เมนูของเฮามานำเสนออันนี้ก้อยกุ้งเด้อจ้าก้อยกุ้งเต้นเฮานะคะแซ่บๆจ้ะมีแบบสุกกับมีตัวนี้แบบสุกขัวผู้บ่กินสุกเออผู้บ่กินดิบ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมักเลนฟ้าที่ว่าร่นไฟแล้วนะคะ อันนี้ก็หน่อไม้ แล้วก็ผักสะเดาจ้ะอืมผักสะเดาแซ่บๆแล้วก็มีผักหินเฮาแน่ผักกาดหินเฮา โอ้ยแซ่บอีหลีพี่น้องเลย อันนี้ข้าวอุ่นมาใหม่ๆ <coughs> ข้าวอุ่นมาใหม่ๆ นี่จะเป็นข้าวกำฮะ ลองกินก่อน ดับ แซ่บๆเลย อืมแซ่บ ก้อยกุ้งเต้น สุดยอดความแซ่บแล้วก็ของมักกินเอง ขออนุญาตเด้อผู้ใดบ่กินดิบนำนะคะ ของกินมันของกินขึ้นกับผู้มัก
วัดดีล่วง
อืม
อุ้ยมันแดงมันไข้ตัวอะไรอะ
ผักสะเดา
โอ้ยอร่อยจริงๆ โอ้ย อืม หวานจริงๆเลย อืม เสียได้ไม่มีน้ำจิ้มนะเออ โอ้ย
หน่อไม้ต้ม
โอ้ย โอ้ยมันดีว่ะโอ้ย อืม โอ้ย อืม โอ้ย วัดดีล่วง เยี่ยมปูมาก เผ็ดได้ใจ
มันจะมีเสียงดัง
ปฏิทินได้ไหม
พัดลม
โอ้ยมันโปจัด อืมโอ้ย แปลกแค่เด็กแค่ไหนนี่ โอ้ย
มันผักกาดหิน
โอ้ย โอ้ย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 
กินกับก้อยกุ้งเข้ากันเข้ากัน
โอ้ยเออเออ
กินอิ่มแล้วนะคะบัดนี้ก็สาวใหญ่ก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวก่อน พบพ้อกันบัดหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวใหญ่ในเด้อค่ะพบพ้อกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า